สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้กับคุณครูอัชราพันธ์คุณภูริปัญญา หรือคุณครูตุ๊กตานะคะ ซึ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนของจังหวัดอุบลราชธานีของเรากำลังแพร่ระบาดนะคะทำให้เด็กๆ แล้วก็คุณครูไม่ได้มาเจอกันที่โรงเรียน เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ผ่านทางคลิปวิดีโอของคุณครูตุ๊กตา เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะที่จะเรียนรู้กับคุณครูตุ๊กตา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องวันเด็ก วันครู วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้ให้คำขวัญวันเด็กปี 2565 ว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ความสำคัญของวันเด็ก ให้เด็กๆตระหนักถึงหน้าที่ตนเอง ปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของเด็ก หน้าที่ของเด็กไปโรงเรียน ตั้งใจเรียน หาความรู้ หน้าที่ของเด็กเวลาเด็กๆอยู่ที่บ้าน ล้างจาน กรอกน้ำ เก็บของเล่น รดน้ำต้นไม้ กวาดถูบ้าน วันครู ตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปี ความสำคัญของวันครู ให้เด็กๆระลึกถึงพระคุณของคุณครู ให้ครูตระหนักถึงหน้าที่ตนเอง หน้าที่ของเด็กที่ควรปฏิบัติต่อครู รักและเคารพคุณครู ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู มีระเบียบวินัย อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเด็กดี กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด พร้อมฝึกท่องคำขวัญวันเด็กด้วยนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันเด็กวันครูไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูตุ๊กตาก็ยังจะมีคลิปวิดีโอเพลงเด็กดีมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
เด็กเอ๋ ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วย กัน
สัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กับคุณครูตุ๊กตาเกี่ยวกับวันเด็กวันครูไปแล้ว และยังได้ชมคลิปเพลงเด็กดีนะคะ เด็กๆคงสนุกและก็ชอบมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนท่องคำขวัญวันเด็ก แล้วก็ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูตุ๊กตาด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง หมั่นล้างมือบ่อยๆ งดไปในพื้นที่เสี่ยง ก่อนออกจากบ้านให้เด็กสวมแมส ไว้เจอกับคุณครูตุ๊กตาคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณครู Thank you teacher บ๊ายบายค่ะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนคำขวัญวันเด็กด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย